ขอเสียงคนเคยใช้เขียวหอมหอมเขียวก่อน ขอเสียงคนเคยใช้หน่อยว่าว่าดีจริงไหม
ใครเคยใช้บ้าง
มีหลายคนเนี่ยซื้อไปใช้นะครับ
อืม
ราคาอาจจะเหมือนสูงหน่อยแต่ผมจะบอกให้ว่าเรามาพูดถึงสรรพคุณดีกว่า
อืม
ว่ามีอะไรบ้างวันนี้เราสามารถพูด
พูด
พูดได้ไม่ต้องห่วง
ได้ไหม
บินปุ๊บ
บินปุ๊บ
เราจะพยายามแก้ไข
แน็กรับผิดชอบเอง
เราจะไปกราบ TikTok เพราะว่ามันต้องพูดสมุนไพรที่มีส่วนผสมข้างในผมจะบอกให้ว่า
<laughs> อ่ะ
หลายคนไปใช้เนี่ย ชอบจริง พี่เบลก็ใช้
พี่เบลเดินมาประชิดเลย
อ่ะ มันมีหลายชนิด
อ่ะ เข้า
ลูกสมุน
ที่เป็น
มาแล้ว
ชั้นเยี่ยมในป่าไผ่
ธรรมชาติแล้วแบบว่า
หรือว่าธรรมชาติยอดเยี่ยม
ผสมผสานกันเขาคัดมาแล้วแล้วมีเป็นแบบว่าเกือบสิบชนิดเลยอ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเรามีรูปกับโปสเตอร์นะครับ
อืม
แต่ได้เฉพาะบางคนนะ
อ่ะแต่เราเรา
อืม
เข้ามาเลย
เราเราพูดออกอันนี้ไม่ได้อะค่ะ
เอาเป็นว่า สาวคุณพูดไม่ได้
เขาคัดมาแล้วแล้วมันทำให้แบบว่าใช้ตอนนอนก็ได้
สำหรับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออกกำลังกายแค่นั้นแหละครับสั้น
อ่าก่อนก่อนไปออกกำลังกายแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้านอนกลิ่นตัวเนี้ยทำให้แบบว่าหลับสบายพูดได้ตรง
มาเดี๋ยวขอพูดแป๊บนึง ผมพูดแบบง่ายๆหรือกัน ก็หอมเขียวอะไรลืมชื่ออีกแล้ว
ๆเขียว
หอมเขียวเอชหอมเขียว
เอสหอมเขียว
หอมเขียว
เอสหอมเขียว
แนะนำเพื่อนๆลองกดซื้อดูวันนี้มาในราคาเท่าไหร่พี่ซัน
อืม
อ่าเท่าไหร่
เขียวหอม
อืม
หอมเขียว
อ่า
จากสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเหลือสองร้อยสามสิบสามบาทครับ
อ่าราคา
สองร้อยสามสิบสาม บาทคือ
อ่าในไลฟ์นี้นะคะ
เพื่อนๆเอาไปแล้วก็บีบใช้น้อยๆนะครับผม
อืม อืม
ผมอะขอบอกแล้วกันว่าผมเนี่ยได้ลองมาใช้จริงตอนนั้นนะผมได้ออกกำลังกายสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับผมใคร ทาก่อนที่เพื่อนๆจะออกกำลังกายในส่วนที่เพื่อนๆคิดว่ามันอาจจะต้องมีการปวดหรือเจ็บหรือระบมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันช่วยจริงๆนะครับ
อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เขาบอกให้ทาก่อนนอนด้วย
แล้วก็ มีมีมี เอฟ ซี
อืม
เขามีแบบตะกร้าสามกล่องห้ากล่องก็ต่อกล่องเอ้ยต่ออันต่อ
อืม
อ่ะแม่แม่แม่ยืนถือหอม
ชิ้นก็จะถูกลง
เหลือเท่าไหร่ตกประมาณเท่าไหร่
เขียว
ถ้าเป็นห้ากล่องก็จากหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเหลือเก้าร้อยหกสิบหกบาทก็ตกไม่ถึงสองร้อยร้อยกว่าบาท
ตกร้อยเก้าสิบสามบาทครับ
อืม
ร้อยเก้าสิบสามบาท
อ่า
จากปกติสองร้อยแปดสิบเก้าบาทลดไปเกือบร้อยอะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าซื้อห้าอันนะ
อ่ะ
อืม
ก็ซื้อมาห้าอัน
ใช้อ่าใช้ก่อนออกกำลังกาย
ก็คือ คือคือหลังหลังออกกำลังกายก็ได้คือคือไม่ถ้าแบบพูดให้ตรงถูกวิธีเลยก็คือว่าใครที่ปวด
ก่อนนอน ก่อนนอนด้วย อืม
วันนี้
เมื่อยจุดไหน
สองทุ่มแล้วนะมีคูปองเพิ่ม
สองทุ่ม
อ้าวสองทุ่ม
มาสองทุ่มแล้ว
ทุกคน